สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเมืองไทยเรานะครับมีของที่ต่างๆมากมายทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของถ้วยชามนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องลายครามเครื่องสังคโลกนะครับวันนี้นะครับรายการเพื่อนคู่คิดจะเสนอเรื่องราวของ เครื่องเบญจรงค์ครับ
คำว่าเบญจรงค์นั้นแปลว่า5สี หมายถึงชามที่เขียนด้วยสี5สีนะคะ สีที่เป็นหลักก็คือสีแดง เหลือง ขาว ดำ เขียว หรือน้ำเงิน ส่วนสีอื่นนะคะก็มีชมพู ม่วง แสด น้ำตาล เครื่องเบญจรงค์นั้นนะคะ ก็จะมีสีนูนเหนือพื้นถ้วย เป็นสีลอยค่ะ เบญจรงค์ก็จะแตกต่างจากเครื่องลายครามที่สังเกตได้ชัดเลยนะคะ ก็คือจากสี โดยเครื่องลายครามจะเป็นสีออกฟ้าและน้ำเงิน เครื่องถ้วยเบญจรงค์ผลิตเป็นภาชนะใช้สอยรูปทรงต่างๆนะคะ อย่างเช่น จาน โถ จานเชิง ชามเชิง ช้อน กาน้ำ ชุดถ้วยชา ชุดตั้งโต๊ะบูชา กระโถน มีทั้งรูปทรงจีนแล้วก็ทรงไทยค่ะ ในสมัยอยุธยานะคะ ก็มีชามเบญจรงค์ทรงมะนาวตัดและทรงบัว แต่ลวดลายที่นิยมใช้มากในสมัยอยุธยานะคะ ก็ได้แก่ลายเทพนม นรสิงห์ มีลายกนกเปลว ซึ่งภายในชามนะคะ จะเคลือบสีเขียว ส่วนชามเบญจรงค์ที่เป็นลายเทพนมนั้นนะคะ ก็ยังคงเป็นลายที่ใช้มาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่งนิยมเรียกกันว่าชามเทพนม ปัจจุบันนี้จะหาชามเบญจรงค์ที่แท้จึงลำบากมากละค่ะ แล้วก็มีราคาประมาณไม่ได้นะคะ ลูกหลานไทยต่อๆไปก็คงจะต้อง หาชมได้ยากแล้วล่ะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังมีการทำเลียนแบบ แต่ลักษณะลวดลายเนี่ยจะไม่ค่อยประณีตเท่ากับลายเดิม ซึ่งเราจะเห็นข้อแตกต่างอย่างชัดเจนทีเดียว ผู้ที่จะหาซื้อเอาไว้เป็นส่วนตัวนะคะ ก็คงจะต้องศึกษารายละเอียดมากพอสมควร จึงจะสามารถซื้อหาของเดิมแล้วก็ไม่ถูกหลอกจากผู้ขายละค่ะ แต่ถ้าท่านได้ไปเยือนจังหวัดสมุทรสงคราม ก็จะได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศของการอนุรักษ์ลวดลายเบญจรงค์ที่นับวันจะสูญหายไปให้เป็นที่แพร่หลายนะคะ ก็เป็นความภูมิใจของชาวไทยต่อไป การเขียนลวดลายเบญจรงค์ของคุณวิรัตจะเน้นการเขียนโดยใช้ลายเก่าโบราณล่ะค่ะ เหมือนของเดิมทุกประการ สอดแทรกศิลปะการใช้สี เน้นให้เห็นลวดลายชัดเจน ซึ่งก็เป็นความภูมิใจของผู้เขียนลายเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะ แล้วก็ได้สืบทอดสานต่อการสร้างงานศิลปะให้กับลูกหลานต่อไป ซึ่งถ้าจะพูดถึงฝีมือการเขียนแล้ว เรียกได้ว่าละเอียดและสวยงามอย่างมากค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับพวกเรายังภูมิใจนะครับที่ยังมีผู้อนุรักษ์การทำงานแบบเก่าๆในการทำเบญจรงค์แบบนี้เอาไว้นะครับแล้วสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเพื่อนคู่คิดเล่มนี้ที่ทางรายการเราแจกอยู่นะครับเขียนจดหมายขอมาได้นะครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ